ห้าหกเดี๋ยวภาษาไทยยืนนี่นะครับเจ็ดเดี๋ยวมาประเทศไทยครับประเทศไทยประเทศไทยแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สาม
สามคนครบไหมเดี๋ยว เช็คก่อน
สิบสามเหรอ
คำสามครูแรมครูแรมทำอะไรอีก
ทับสามทับห้า
ไม่มีมีไม่มีสละสิทธิ์ครับ
เลขเลขที่
ไม่มีสละสิทธิ์ได้เท่าเทียมกันหมด
เลขที่
สามห้าเอ
หนึ่งสามห้า
เอบีมเจ็ดนาง
เจ็ด
เก้าก็สุสิบเอ็ดแนน
แนนคนเดียว
แนน
งั้นบอกไม่ต้องกลับหรอกหนูเอง
สิบ สิบสามสิบสามสิบห้าสิบหก
ไหนมันดี
กี่คนพี่กี่คน
สิบสองไหนเขา
วันดีกำลังลงมา
ดี
ผมเช็ค
ถ้าเหลือให้วันดีก็ได้ค่ะ
ไอ้หลายๆตัวสูงที่มีลูกอ่ะ
อ่าเหลือวันนี้ สิบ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 ห้าคนถูกต้องไหมครับ
ใช่ไหม สิบห้าคนนะ
อ่าอ่าใส่
ไอ้ที่เห็นนั่งอยู่มันจำไม่ได้แต่จำหน้าได้จำชื่อไม่ได้
พี่พี่เอาใส่นี่
สิบห้านะเนี่ยนาง
สิบห้านะครับ อันอันลำดับที่
ใคร
อันดับแรกจับลำดับที่
เอาลำดับแรกครับเชิญครับ
อ่าใครจะจับก่อนนะให้ไออาวุโส เดี๋ยวเรียงเลยนะครับ
อ๋อว่าจะได้จับขึ้นนี่คนไหนอายุเยอะ
อ่า
อ่าใครคืน
คนที่สาม
อย่าเดี๋ยวเพิ่งอย่าอย่าไม่ต้องใส่อย่าเพิ่งมาเรียงเลยครับมาเรียงเลยคนที่สามจะได้เรียง
อ๋อยังยัง สามครับ
มาเรียงเลยครับหนึ่งสองสามเรียงเลยจะได้
อ๋อจับสองนะ
ยังยังก็จัดแข่งแมตช์ฟุตบอล
ไม่ได้แล้วเราต้องเอาพี่หมีเลี้ยงผมหน่อยเอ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 เลี้ยงผมหน่อยหนึ่งสองสามสี่ใครคนแรกเลี้ยงโอ้
คนที่หนึ่งคนที่หนึ่งคนที่หนึ่ง
จับยังเหลือใครรักมาเอาเหลือใครเบอร์หนึ่งยังไม่ได้ ก็อันเดียวก่อนอันเดียวก่อนมามาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเบอร์เก้าเบอร์เก้า
หนึ่งครับไปหนึ่ง
เบอร์หนึ่งไม่มีเบอร์สองเบอร์สองเอาเบอร์สองเบอร์สองเลย
สองไอ้นาย
มาเรียงเลยสองสาม
เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
สี่ เอาเอาเอาฝาฝาลง
ห้าเบอร์ห้า ขอผาคืนเบอร์สองเบอร์สามเอาล้างก็จะเป็นชาติมันได้เป็นเพื่อนเบอร์ห้าเบอร์หก
เอาเรียงไปเรียงไป
เจ็ดแปดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดคนท้องก็โดนแปดแปดอยู่ไหนแปดอ่าแปด
เดี๋ยว
แปดอ่ะแปด
ไปเข้าแปดแปดเข้าแทรกเอาสิบ
สิบ
เจ็ด
เอ็ด
สิบสองสิบสามสี่ห้าอีกแล้วมันจะได้เป็น
อ่ะโอเค พี่พี่นับฝาก่อน คุณครูครับ ผู้ที่โชคดีจะเป็นฝาใหม่ ตัวนี้ คนที่เป็นรองคือฝานี้นะครับ ใช่ขอเปิดพร้อมกัน เอาพี่นับนับฝาเอาเอาฝาออกฝาหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่แปดสิบสองสี่อ้าวไปแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดพร้อมกัน
หมายถึงยังไงนะ
คนได้ฝานี้เป็นรองคนได้ คนได้ฝานี้คือผู้โชคดี จะอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่ตักกันแต่ทีแรกอะคะ
ก็ก็ยืมกันก็ติดเสียเปรียบไหมครับ ขอให้โชคดีครับ อ่า อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด น้องบีมจับก่อนกำไว้นะกำไว้นะกำไว้นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด ใครเป็นผู้โชคดี อย่าเพิ่งเปิด เรามาลุ้นใส่กันมาลุ้นใส่กันเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใครเปิด
ไม่ต้องตกใจแค่อุปโลกชื่อเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวตำแหน่งเนี้ยเขามีเขามีเงินค่าตำแหน่งไหมอ่ะ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ใครเปิดก่อนเป็น
บุษ บุษบาเป็นคนสุดท้ายเหรอ
ใครเปิดก่อนเป็นอ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด
เปิดก่อนได้เป็นนะครับ เจ้าที่มี เจ้าที่แรง
เจ้าที่เลือกเหรอ เจ้าที่เลือก
อย่าเพิ่งเปิด
อ้าว
ทำไมต้องยกสูงอะไรขนาดนั้น
อ่ามารวมมารวมเดี๋ยวมารวมมารวมมารวมกันรวมกันรวมกันมารวมกันรวมกันเอา คุณแอฟโชคดี หนึ่งสองสาม
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย สัมภาษณ์กัน สัมภาษณ์กัน
อ่า
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เป็นมีความยินดี
สัมภาษณ์รองหัวหน้าระดับโรงเรียนความ
ดีใจมาก
ยินดีด้วยนะคะ
ไปแทรกไปแทรกคนมีลูก
เดี๋ยวบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะ บอกบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ดีใจมาก
ค่ะ
ดีใจมาก ครับ